สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมBusEst TV วันนี้เราก็จะมารีวิวแกะ กล่อง เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายหลังนะครับ นี่ครับ ได้ของมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รีวิวแบบบ้านๆนะครับ ผมก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ได้มาแบบนี้เลยนะครับ ยาวๆ นี่ครับตัวเครื่องนะครับ EO กันโต้ นะครับ เครื่อง 1.5 แรงนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ได้ครับ น้ำหนักก็ประมาณ7 กิโลนะครับ ที่เขาระบุไว้นะครับ นี่นะครับ ที่ยาวๆนี่ก็คือไม่รู้อะไรนะครับก้านมัน นี่น่าจะเป็นตัวจับ ถังน้ำมัน กันนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
ใบแบบดีมาก
อันนี้ก็จะเป็นใบมีดนะครับ มีดเป็นแบบนี้นะครับ สีส้มนะโปรเจกต์ร่ม นี่ก็ปิด เป็นเหล็ก
ไม่นะ
น้ำหนักก็7 กิโลนะครับ
ในนี่มั่วอยู่วันนี้
มันเป็นไส้นะวะเป็นไส้แต่กระยับได้
ฮะ
เคยได้กี่
สื่อตัวน้องปักจี้
ครับต่อไปก็จะมาแกะอันนี้นะครับ นี่ก็คือ ไอ้ที่ว่ามันไว้ได้นะครับ
ที่มันไม่ได้
นี่คนแกะนะครับ
เอ้ยชอบน้อยมันถือได้
อันนี้เครื่องครับอันนี้ถังน้ำมันนะอันนี้ก็ขยับ โอ้ขยับได้180 องศา โอ้ไม่ถึง ครับอันนี้คือสายที่มันพุดได้นะ นี่ก็ที่หวยๆได้นะ นี่ครับ
โบเร่งตัวนี้
อันนี้ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไร โอ้เครื่อง
ไปคุ้มมันเลย
คุมเครื่องครับโอ้แบบนี้โอ้โอ้โห
โอ้ มาบอกว่าตัว มันใช่ตรงไหนอ่ะ
นั่นนะ
อันนี้
เราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับ
ตัวนี้
รีวิวนี้ก็ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่สนใจนะครับอันนี้ก็เก็บกล่อง
อันนี้ใช่ตรงไหน
วันนี้มีอุปกรณ์นะครับให้พร้อมเลยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อที่ทุกอย่าง20นะครับอันนี้ต่อไปตรงนั้น
เหมือนกันไหม อืม
แบบ
ในวัวในห้างอ่ะ
ต่อมันเหมือนกันไหม
มันตรงอย่างนี้นะ
ครับเราก็มาติดตามกันต่อพรุ่งนี้นะครับตอนใช้งานนะครับนี่ครับก็ประกอบกันแค่นี้นะ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาติดตามกันต่อพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาต่อกันเลยนะครับ นี่นะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวใส่จานนะครับน้ำมันก็ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลงเครื่องกันนะครับ ก็จะใส่ตามนี้นะครับ
แล้วก็ใส่เปลือ
นี่นะครับ
แล้วก็ใส่เปลือ
ไปนะ ก็จะมาใส่จาน
แน่นอนเลย
อันนี้วางหายอยู่เลย
โอ้ยตัว
ให้ว่าความ
นี่ไง
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อตอนที่ว่าสตาร์ทเครื่องนะครับ นี่เราก็จะมาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ ไปเลยต่อกันเลย ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ
อยากติดได้
ก็ไปลองกันเลยนะครับสตาร์ทเครื่องก่อนไหม
ไม่ ป้ารถมา อันนี้เอาตัดเลย
นี่ครับ ก็ไม่ยอดมั่นก่อนเลยพี่ว่า ดูกันต่อนะครับ เครื่องตัดหญ้านี้เหมาะสำหรับคนที่ เชื่องขวานะครับถนัดขวา ถนัดซ้ายใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ตัดแต่งกิ่งไม้อะไรก็ได้สบายสบายเลยครับ สำหรับผมก็จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับใครชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็คือการรีวิวแบบบ้านๆนะครับ